เป็นไงฟิล์ม
เออว่ะพอโดนครีมชีสมันนัวเนาะ
อืมอร่อยไหมล่ะ
เออหนูว่าหนูชอบอะไรเย็นๆไงพวกนั้นถ้ากินเย็นแป้งมันก็จะอีกอย่างมันจะหนึบขึ้น
อืม ใช่
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในครัวนะ บอกเลยว่าวันนี้นะครับ มาซ้ำเมนูที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ
เหรอ
นั่นก็คือเมนูอะไรพี่ฟิล์ม
โมจิห่อผลไม้แล้วแม่ดูสูตรแล้วแม่ก็แบบเอ้าสูตรเรากลับมันมั่ว แต่อร่อย
อ้าว อ้าวตายแล้วแล้วรอบใหม่มันจะอร่อยเหมือนรอบเก่าไหมอ่ะ
อาจจะยังนะไม่ใช่มันก็สูตรรอบก่อนนั่นแหละแต่จริงๆรอบก่อนถ้าสูตรเขาจริงๆอ่ะ
ก็เอาสูตรเดิม
มันเกินไปร้อยหนึ่งเนี่ย
ร้อยหนึ่งเลย
<laughs> ก็เลยอร่อย
เออ
เข้มข้น
นัวขึ้น
เออ
อ่ะมาวันนี้ก็
จำผิดจำผิด
มาทำซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ฟิล์มบอกว่าเห็นแม่ทำแล้วก็ฟิลบอกว่าอร่อยแม่บอกว่าอร่อยก็เลยอยากเอากลับไปกินบ้างนะครับพี่ฟิล์มก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ใช่ มันหาซื้อยากอะแถวบ้านไม่งั้นก็ไปตลาดเนี่ยพวกเซฟวันอะไรเงี้ย
อ่า
ต่อต่อแถวนานไง
อืม นี่ลงทุน
ช่วงนี้กำลังฮิต
ลงมือทำเองเลยเหรอพี่ฟิล์ม
ใช่ฝั่งนู้น
เฮ้ยถ้าเกิดเขาทำอร่อยแม่เดี๋ยวเขาขโมยสูตรไปทำขายอีก
มันยุ่งยากนะพ่อไม่น่าไหว
ใช่ครับ
เออมันหลายอย่างอะเตรียมของเยอะ ไว้
อู้แล้วก็จะได้กินนานมากเมนูนี้บอกเลย
เบาๆลูก
ไม่เป็นไรหนูว่างทั้งคืน
เหรอ <laughs> อ่ะมาตอนนี้แม่เดือนทำอะไรอยู่กับน้องฟิวอ่ะ
ครีมชีสค่ะ
อ่ะแล้วฝั่งนี้นะครับ
ร่อนแป้งคืออันเนี้ยมันมีให้กดนะแต่มันกว่าจะลงอ่ะเคาะง่ายกว่า
มันช้าใช่ไหมเออ
แต่ว่าสูตรวันนั้นที่ทำหนูอยากเติมนมข้นไปนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวเพิ่มสูตรอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวล้มละลายอีกแล้ว
นิดนึงได้ไหม
ไม่มีหรอกลูก
อย่าร่างหวาน
อ่ะแล้วส่วนวันนี้ผลไม้ของเราท็อปปิ้งนะเป็นอะไรบ้างพี่ฟิล์ม
เป็นอ่ามีฟิล์มเห็นมีกีวีองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่
อืมเหมือนเดิมเลย <laughs> จำสูตรเลยนะพี่ฟิล์มแล้วเดี๋ยวไปทำกิน
แป้งอะไรบ้างก็ไม่รู้
แม่ไม่บอกเรา
ข้าวเหนียวข้าวโพด
เฮ้ยไปดูในแม่พาเข้าครัวย้อนหลังได้ <laughs> ฟิล์มบอกแค่ผัดกะเพราหนูยังผัดไม่ได้เลยดูแม่พาเข้าครัว
ขายได้ เฮ้ยแต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าพริกที่เอาไปคือออกจนเก็บไม่ทันคือเมื่อเช้าก็เก็บไปแบบเก็บขำๆอ่ะสิบกว่าเม็ดอ่ะ
โอ้โห
จริง
แล้วยังเหลือที่ต้นอีกเกือบแบ
เก็บข
โอ้โหเก็บไม่ทันเลยเหรอ
บยี่สิบสามสิบอ่ะ เออ
แล้วกะเพราอ่ะ
กะเพราก็ขึ้นสวยเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำเพราะมันเอ็นลงมาต้น
โอ้โหต้นใหญ่ละป๊าดได้ยินไหมแม่
ำถ่ายไว้ดูบ้างสิ
ของ
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เออของที่เก็บไปจากบ้านสวนคือดีๆอย่างนั้นเลยพี่ฟิล์มบอก
ได้
เอาไก่ไปเลี้ยงสักสิบตัวไหม
ไว้ไหนอะไว้ไหนดอก ไว้ในห้องแมว
<laughs> เออเอาล่ะตอนนี้นะครับก็ทำการกรองกันอยู่นะฮะ
ใช่
ฟิลร้ายว่ะคนเดียวสองมือเลยเหรอ
เรา
ทุกคน
ให้ชิม
อ่า
เอ๊ะ
เราจะได้ไม่ผิดคนเดียว
ล่ะฮะ
หนูหนูถือไว้ก่อนได้แม่
เป็นไงพี่ฟิล์มชีสเป็นไงครีมชีสเป็นไง
ร้านไม่ฟิล์มมันมันติดเปรี้ยว แบบยังไงไม่รู้อะ
ตอนนี้ของเรามันเป็นแบบว่าครีมเยอะไงเพราะแม่ใส่สูตรผิดมันก็เลย ถ้าสมมติเราใส่แค่ร้อยกรัมมันน่าจะแบบอืมอาจจะติดเปรี้ยวแต่นี้ไม่เปรี้ยวนะจ๊ะ
อืม
อร่อยใช่ไหม
แต่ที่ร้านเขาก็แบบมีครีมชีสสตรอเบอรี่ original บลูเบอรี่
อืมมีหลายอย่าง
อืม
อ่ะอันนี้
รอ
อ๋อ
คือเดี๋ยวกรองอีกรอบหนึ่งใช่ไหมแม่
ใช่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นอะไรแม่เดี๋ยว
แป้งโมจิไง
เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งใช่ไหมแม่
ใช่ ฟิวหน้าที่ตักกันลูก ตัก
คิดดูอ่ะถ่ายส่งให้พี่ฟิล์มดูอดใจไม่ไหวอะต้องมาทำอ่ะแม่
คือซื้อกินมันก็ได้แต่มันหายากคิวมันเยอะอะให้แม่ทำให้น่าจะได้กินเยอะกว่าแล้วก็อร่อยกว่าหน่อยนึง
นี่หน่อยหนึ่งเว้ยแม่
เยอะหน่อยก็ได้
เออ
แล้วจะหาซื้อแป้งสำเร็จแต่ไปดู
อ่ะประมาณเทไม้หมดดิ ใส่กล่องนี้เหรอ
แต่ไปดูคลิปเขาแล้วแบบน่าจะไม่ work
ฮะ ไม่หนึ่งกล่อง กล่องคิตตี้พอแล้ว
ปาดไม่ไป
นี่ก็ไม่มีอะไรอะแม่เดี๋ยวรอแค่เอาไปนึ่งเนาะแล้วก็มาจัดพวกผลไม้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็คือให้แป้งมันสุกแค่นั้นแล้วก็เตรียมตัก
อืมแล้วก็เดี๋ยวมีตัวนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้อะไรเอ่ย
แครกเกอร์ แครกเกอร์ไว้
แครกเกอร์
ตำแล้วก็เอาไว้โรยด้านนอก
ตำ
ตำทุบ
บด
เออ
โอ้โห
ไม่แต่ว่าถ้าเห็นตามข้างนอกเขาแบบเป็นคอนเฟกเป็นเหมือนโอริโอทุบไง
ที่จริงเราก็บีบบีบในถุงเลยก็ได้
ใช่หรือว่าจะเป็นตัว อะไรวะสีน้ำตาลอะมันเรียกว่าอะไรวะ
บิสคอป
เออนั่นแหละ อันนั้นก็จะดูอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็จะทั่วไป
หุยฟิ
เรา
ไม่รู้ว่าเราต้องกินแบบไหนไงแม่ก็ซื้อแบบ
ว เนื้อเขาแบบนุ่มมากเลย้นะ
โอ นี่เหรอที่หนูจะได้เอากลับบ้าน
โอ้โหครีมเนื้อนุ่มมากครับทุกคน น้องๆบอกว่าอยากให้เปิดร้านพี่เดือน
อันนี้ที่หนูยำๆเลยใช่ไหม
แล้วแต่หนูเลย
อ่ะตอนนี้นะครับฝั่งโน้นนะครับเอาไปนึ่งแล้วกี่นาทีแม่
ประมาณยี่สิบห้า
แล้วทำไมปากต้องเลอะด้วยอะคุณอะ
กินองุ่น
โหฟิวเคลียร์ดิ
เงย
อ้าวฟิวไม่เอาเข้าปากอะครับ
อาจจะยังนะ
นี่เดี๋ยวจะทำอันนี้เดี๋ยว
เป็นไร
เป็นเค้กผลไม้
แม่จะทำอันนี้
ที่เอามาอวดรอบก่อน
อ๋อ
เขากลัวไม่พอกินไงครีมชีสหมดเดี๋ยวต้องซื้อให้ใหม่โอเค
อืม
ทุกคนแต่มันอร่อยมากอันนี้ปิดเลยค่ะ
ครีมชีสแม่อร่อยนะไม่ไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่เปรี้ยวปลาแรม
เพราะเราใส่
หมดหมดแล้วผลไม้อะชิมกันอยู่นี่แหละ
เพราะว่าเราใส่วิปปิ้งครีมเกินร้อยหนึ่ง
อืม
มันเลยนัววิปปิ้งอ่ะ
เออ
อื
โอเค
ม
อ่ะไม่เดือนเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็รอฝั่งโน้นนะอ่ะโอเค
อือหือ รีบห้านาที
โอเคนะครับอันนี้จะเป็นผลไม้นะครับที่เอามาทำเป็นท็อปปิ้งวันนี้นะครับโอ้โหอันนี้พี่ฟิล์มเอากลับเหรอ
อะไรนะ นี่แม่ใส่กระปุกสองอันแปลว่าอะไร
ให้สองอันเลยว่างั้น
เฮ้ย
ของฟรี
<laughs>
นี่หนูได้อันนี้กับกระปุกครีมชีสกระปุกเล็กเพราะว่า
พ่อเหรอ
ก็น่าดิ ใช่แหละเดี๋ยวค่อยไปชิมข้าง
อ๋อเดี๋ยวจะห่อกินที่นี่ด้วย
ใช
ใช่ห่อแบบสำเร็จไปกินด้วย
่
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันไม่ได้คลุกฟิล์มว่าเอาไปแช่เย็นอะพวกนี้มันก็ยังไม่เหี่ยวเพราะว่าฟิล์มเคยซื้อที่ตลาดใช่ไหมแล้วแบบว่า
นี่วัน
คลุกกับคอนเฟกแล้วเอาไปแช่เย็นมันไม่กรอบมันไม่อร่อยอะข้างนอกอะ
วันนั้น เราทำแล้วเหลือชิ้นหนึ่งเรากินไม่ไหวแม่คลุกแล้วเอาออกมากินยังนุ่ม
ไม่ไม่หนูหมายถึงว่าไออันที่หนูกินมันเป็นคอนเฟกไง
จริง อ่ะอันอ่ะ อืม
ตอนนั้นเป็นเป็นคอนเฟกแล้วเอาแบบไปแช่เย็นเช้ามากินแล้วแบบคอนเฟกมันไม่กรอบมันทำอะไรให้แบบว่ามันติดแป้งมันก็ไม่อร่อยแล้วไง
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ แป้งโมจิของเรานะครับ ก็
สุกแล้ว
สุกแล้วนะครับแม่เดือนก็ใส่ตัว
เนย
เนยลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน บอกเลยว่าตอนนี้มันร้อนมาก
คิดว่าแม่จะใช้มือ
โอ้ยสุก <laughs> ฟิล์มทำให้แม่ดูหน่อยได้ใช้มือทำไง
หนูไม่ถนัดของหวาน หนูถนัดแค่กิน
<laughs>
แต่จริงเห็นเห็นเนยมันเป็นอย่างนี้นะแต่พอมันเข้ากันแล้วมันไม่ได้เป็นสีแบบนี้นะ
มันเป็นไง มันจะเข้ากันตอนไหน
เข้าเนื้อไปเลยใช่
ใช่
ทุกคนตอนนี้แม่ก็คือผสมแป้งกับเนยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยเดี๋ยวให้แม่ลองทำให้ฟิล์มดูก่อนเดี๋ยวฟิล์มทำตาม
นี่ ดูแป้งเราก่อน
ฟิล์มตัดอันนี้ให้หน่อยสิ
อื
มันยืดมาก
ม
เทใส่ดิ
เลยนะแม่แล้วฟิลฝั่งโน้นทำอะไรอ่ะวุ่นวายจังเลย
ช้อนเอาช้อน
ทำมานั้นค่ะชีสเค้กถ้าใครอยากดูไปดูใน TikTok นะ
เหรอฮะไหนขอดูค่ะ
นี่น่ากินมาก
ว้าวไหนฮะ
มา
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับแม่เดือนกำลังปั้นอยู่นะครับอุ้ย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  ปนี่หน้าดูเลยแล้วก็แตก
โอ้ย
หนูอยากได้แป้งน้อยหนูอยากกินคำเล็กๆอ่ะ
อ่ะมา อันนี้คืออะไรเนี่ยให้พี่ฟิล์มอ่ะแม่
อืม
ต้องทำเล็กๆหน่อย
ไม่นี่หนูจะทำให้หนู
นั่นก้อนเล็กเลยใช่ปะ
งั้นเอาใหม่หนูอยากใส่ผลไม้น้อยๆชิดน้อยๆของหนูเป็นไซส์มินิ
เนี่ยทำเป็นโปรนะแม่
อืม
ทำสองครั้งเซียนเลย
ว้าว เฮ้ยแต่แม่เขาทำแล้วมันค่อนข้างโอเคนะฟิล์ม
อ้าว
อ่ะนี่ของแม่เสร็จแล้ว
นี่ของหนู แค่นี้พอ
ใส่กี่ชิ้นพี่ฟิล์ม
อย่างละสอง
ยอดเลย
อ่ะ ระหว่างพี่ฟิล์มอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้แม่คลุกแล้วนะครับ
ขอขอ
เรียบร้อยค่ะ
ขอไป
อุ้ยทำไมมีแต่คนทำอย่างน้องพี่ตกเทรนทำด้วยแล้วกัน ก็ตกเทรน
เดี๋ยว บอกเลยนะ
เดี๋ยวจานมันแตก
นี่เดี๋ยวดูหนูห่อมันจะได้ไหม
เฮ้ยโปรอ่ะปิ้นหน้าปิ้นหลัง <laughs> ยังไงอ้าว
ใจเย็นสิ ครั้งแรก ครั้งเดียวเฮ้ยขาด
<laughs> เหมือนฟิลวันนั้นเลย
คุ้นๆนะเหตุการณ์มันคุ้นๆเหมือนเพิ่งเกิดไปวันก่อน
เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน
ใช่ไอ้ลองดีๆ เอา
กินเลยแล้วก็ไปกินเลย
เอาแป้งแปะบนฟิล์ม ได้ ไหนไหนมาดูดิ
เขาจะกินคำเล็กๆเล็กเล็กกี่โมงก่อน
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ ไม่สนแล้วอยากกินแล้วอ่ะ
อืมอ่ะกินเลยอ่ะจานเนี่ย
อ่า เฮ้ยหกหกหก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะหนูตั้งใจมากเลยนะเมื่อกี้
ทำขายไม่ได้นะอายลูกค้า
จริงทำเค้กดีกว่า
โอเค
เฮ้ยมาทุก
อืม
อ่ะมา
คน
มาดูฟิลแก้มือรอบนี้
แก้มือ
ถ้ารอบนี้ขาดก็ไม่ต้องทำแล้วรอบสามอ่ะ
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวรอดูพี่ฟิล์มชิมก่อนดีกว่า
เอาพี่ฟิล์มชิมเลยค่ะชิม
อ่ะ อุ้ยเนื้อ
เป็นไงนิ่มไหมแป้ง
นิ่มนะแต่
เป็นไงฟิล์ม
พอโดนครีมชีสมันนัวเนาะ
อืมอร่อยไหมล่ะ
เย็นเลยตอนหนูว่าหนูชอบอะไรเย็นๆไงพวกนั้นถ้ากินเย็นแป้งมันก็จะอีกอย่างมันจะหนึบขึ้น
อืม ใช่
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อืม
อ่ะเทียบกับที่ไปซื้อที่ร้านมากินเป็นไงเอาจริงๆเอาจริงๆเลย
อุ้ย
หนูชอบครีมชีสที่แม่ทำมากกว่าที่ร้าน
อื
อืมอยู่เป็นเนอะ
ม
จริง
ไม่อร่อยบอกว่า
ทำไมเสียงเบาจัง
ไม่นะหนูรู้สึกว่าที่ร้านเขามันจะติดเปรี้ยว
อืม
อืม
อันเนี้ยมันไม่ได้เปรี้ยวมันนัวแล้วมันได้กลิ่นชัด
อืม
ก็เลยชอบอืม
มา
แล้วฟิลว่าได้ไหมเนี่ยหืม
นี่หนูแม่จับอย่างนี้ นี่
ไม่ต้องใช่ไหม
นี่ นี่ทุกคนมาดีโอ้โห
เดี๋ยวไส้แตก
อย่าพูดอย่าพูดค่อยๆจุ๊บ
เดี๋ยวจานให้ไหม
เฮ้ยได้ว่ะฟิล
ว้าวทุกคน
<laughs>
ถือว่าสวยงามมาก
อืม
แป้งเขาหนาเนี่ยฟิล์มทำตรงกลางมา
ใช้ได้ใช่ไหม อืมอ่ะมาเดี๋ยวชิมกันครับพี่ฟิล์มเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจเอากลับมาเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูน้องฟิลนะครับ
น้องไปเอาแครกเกอร์แค่ด้านบนพอนะคะ
อืม
แต่ถ้าวางใส่จานมันจะติดนะหนูเอาแครกเกอร์วางข้างล่างนะ
อ่ะ <laughs> จบ
มันเออติดเมื่อกี้แม่ลองแล้ว
นี่ประมาณนี้นะคะ
โต๊ะเราจะเลอะหน่อยนะอืม
ตาดา
อุ้ยหนูชอบแป้งอ่ะชอบเป็นแบบครีมชีสเฉยๆก็อร่อย
แล้วชอบฟิลไหม
อาจจะยังนะ
มาทุกคนกินกันดีกว่า
อืมอร่อยเหมือนเดิม
อืม
อื
อร่อยเหมือนเดิมก็ได้ถึงจะครั้งแรก
ม อร่อยมาก
ของพี่ฟิล์มทำไมเละอย่างนั้นนะ
อาจจะยังเนาะ
<laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าโดยรวมอร่อย
เอออ่ะโอ้โหทุกคนกินกันใหญ่เลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็มาทำเมนู
โมจิห่อผลไม้
โมจิ
ใช่ครับวันนี้อาจจะแบบดูแล้วงงๆหน่อยนะ เพราะว่าเราทำไปแล้วในช่วงแม่พาเข้าครัววันนี้พี่ฟิล์มมาบอกว่าเอ้ยอยากกิน
อืม อืม
ก็เลยแวะมาที่บ้านให้แม่ทำให้กินนะครับถือว่าอร่อยเหมือนเดิมถูกใจไหมพี่ฟิล์ม
อืม
ถูกใจมาก
ครับผมแล้วน้องฟิล์มล่ะคะ
ถูกต้อง
<laughs> ก็อร่อยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเอ้ย วิธีการทำทำยังไงกลับไปย้อนดูในช่วงแม่พาเข้าครัวได้นะครับ
ค่ะ
คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้จริงอร่อยแล้วก็แป้งออกมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ โอเคแหละพี่ฟิล์มบอกเคยไปซื้อเขากิน ก็รสชาติก็ประมาณนี้แหละ
อืมแต่หนูแค่ชอบสูตรแม่มากกว่าตัวครีมชีสอะ
นะครับ
อืม
อ่าได้ลองดูนะครับ ชั่วโมงนี้บอกเลยว่ากระแสมาแรงมากนะครับ
มาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย